สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เกิดอะไรขึ้นลิลลี่รับน้อยใจเจนนี่หลังพี่สาวตัดสินใจทำแบบนี้ นักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและสามียิวฉัตรมงคล ตัดสินใจซื้อบ้านหลังโตและย้ายครอบครัวมาอยู่ที่กรุงเทพเพื่อซื้อสังคมให้กับน้องยูจิน อยากให้เขาอยู่ในที่ดีๆ เรียนที่ดีๆ งานนี้ทำเอาน้องสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เกิดการน้อยใจพี่สาวอย่างหนัก โดยเจ้าตัวได้เผยผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่าหนูกับแม่ชอบชีวิตอยู่ต่างจังหวัดมากกว่า จังหวัดนครศรีธรรมราช เพราะไม่ชอบความวุ่นวาย แถมประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย แต่ก็เข้าใจพี่เขาสะดวกแบบนี้ ยอมรับว่าน้อยใจอยากให้พี่เขาอยู่กับเรากับแม่พร้อมหน้าพร้อมตา บ่อยครั้งที่พี่สาวมักจะบ่นเสมอว่าอยากให้ทุกคนกินข้าวพร้อมหน้าครอบครัว ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีการพูดคุยกันแล้ว ตัวพี่สาวก็บอกว่าจำเป็นต้องอยู่กรุงเทพเพราะที่นี่มีงานมากกว่า เราก็เข้าใจจุดนี้ เพราะถ้าเราเป็นพี่เราก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ